ทำการตลาดแบบไหนให้แตกต่างอย่างจริงใจในสไตล์ญี่ปุ่น นี่คือหนังสือการตลาดที่ดีที่สุดเล่มหนึ่งนะครับที่ผมเคยอ่านของดรกฤตินีพงษ์ธนเลิศหรือว่าหลายคนรู้จักในชื่อคุณเกตวดีมารุมุระชื่อว่า Makoto Marketing ติดตามกันได้ใน Podcast วันนี้ครับสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก Minted Academy วันนี้ครับ ถึงเวลาที่จะมารีวิวหนังสือที่ชื่อว่า Makoto Marketing หลักสูตรการตลาดแบบจริงใจสไตล์ญี่ปุ่นนะครับของดรกฤตินีพงษ์ธนเลิศนะครับสำนักพิมพ์ The Cloud นะครับ ต้องบอกออกตัวก่อนเลยครับว่าอ่านหนังสือเล่มนี้ไปได้ประมาณสักสามตอนนะครับ ผมรู้สึกว่า เรียกว่าไม่อยากนอนขนาดนั้นเลยนะ รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ต้องเอามาบอกทุกคนว่าถ้าคุณจะเป็นนักการตลาด ถ้าคุณทำธุรกิจ ถ้าคุณเรียนเกี่ยวกับด้านธุรกิจนะครับ เหมือนเป็นการย่อหลักสูตรการตลาดหลักสูตรหนึ่งเลยนะฮะ หลักสูตรที่เรียนกันเทอมนึงเนี่ยเข้ามาไว้ในหนึ่งเล่ม ไม่ว่าคุณจะทำ content marketing digital marketing strategy หรือคุณจะเป็น ซี อี โอ เล่มนี้อาจารย์ เกตวดีนะครับ ขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์เกตวดีแล้วกันนะครับ เพราะว่าแกเป็นอาจารย์อยู่ที่จุฬา เขียนเอาไว้ได้ดีมาก ทั้งรูปแบบการเล่านะครับ รูปแบบการเล่าของอาจารย์เกตวดีเนี่ยในเล่มนี้นะฮะ จะเริ่มต้นด้วยคำถามที่ลูกศิษย์หรือว่าคนที่มาสัมมนาเนี่ยมาถามแก โดยเอาปัญหาของธุรกิจเนี่ยมาปรึกษา เช่นมีน้องคนนึงขายขนม แล้วก็เดินมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์ขาหนูจะทำการตลาดแบบไหนดีมีคนคนนึงเดินเข้ามาแล้วก็บ่นว่าอาจารย์ขาหนูโดนคู่แข่งตัดราคาหนูจะทำการตลาดแบบไหนดี ซึ่งถ้าเราใช้กลยุทธ์ strategy ต่างๆในสายของทางตะวันตก เหมือนกับที่ผมรีวิวหนังสือช่วง Marketing ห้าจุดศูนย์ ไป เราก็อาจจะเอาทฤษฎี สี่ พี ในยุคก่อนเลยนะฮะ Product Price Place Promotion หรือว่าทำ เอส ที พี Segmentation Targeting Positioning มาจับ แต่ด้วยประสบการณ์ตรงของอาจารย์เกตนะครับ ขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์เกต เนื่องจากว่าแกอยู่ญี่ปุ่นมานานมาก แล้วแกก็ผมใช้คำว่าแกเป็นคนช่างสังเกต อย่างละเอียดละเมียดละไมนะครับ แกถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆในหนังสือเล่มนี้ เหมือนแกเขียนออกมาจากหัวใจเลยขนาดนั้นเลยนะฮะ ไม่ได้เวอร์นะครับ ขออภัยอาจารย์เกตจริงๆที่ผมจำเป็นต้องมารีวิวนะครับ แต่ผมบอกก่อนเลยว่าทุกครั้งที่ผมรีวิว ผมป้ายยา ผมอยากให้คนที่ฟังผมรีวิวไปซื้อหาติดบริษัทไว้อย่างน้อยบริษัทละหนึ่งเล่ม ติดบ้านไว้อย่างน้อยบ้านละนะครับหนึ่งเล่ม คุณมีติดบ้านติดบริษัท ผมเอาไปเล่าให้พนักงานฟัง ผมกำลังจะซื้อให้พนักงานที่ทำงานด้านนี้อ่าน เพราะว่า หนึ่ง มันอ่านง่ายนะครับ สอง มันใช้ได้จริง และ สาม อาจารย์เกตมีโจทย์ มีเวิร์กช็อปทุกๆบทที่ทำให้เราอ่านเสร็จแล้วต้องตกผลึกหยุดคิด และ สี่ เมื่ออ่านเล่มนี้จบนะครับ อาจารย์เกตมีสอบ final นะครับ เป็นแบบทดสอบ พูดให้มันดูเหมือนสอบ final นะครับ แต่จริงๆอาจารย์เกตเป็นแบบทดสอบให้เราตกผลึก โดยเอาแผนทั้งหมดนี้มาใช้กับธุรกิจของเราได้อย่างไรบ้าง หนังสือเล่มนี้ผมไม่รู้ว่ามีกี่ตอนนะครับ แต่รู้ว่าการเล่าเรื่องของอาจารย์เกตเนี่ยจะแบ่ง section ของหนังสือด้วยประเด็นทางการตลาด และยกตัวอย่างด้วย case study หรือว่ากรณีศึกษาจากธุรกิจจริง ผมขอเล่าในภาพรวมถึงหัวข้อก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง เช่นนะครับ จะมีหัวข้อเรื่องจุดเริ่มต้นของธุรกิจคือการแก้ปัญหา ซึ่งวันนี้ผมจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับ เริ่มจากความเชื่อของตนเอง เป็นตัวของตัวเอง สร้างประโยชน์อะไรเพื่อใคร คำถามที่คุณต้องตอบก่อนที่จะตอบว่าขายอะไร หรือคำว่าระหว่างคำว่า passion กับ purpose มันต่างกันอย่างไร อย่าอ้างนะครับ ไม่อ้างว่าอุตสาหกรรมนี้ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าหนังร้านหนังสือที่ใครๆก็บอกว่าอุตสาหกรรมหนังสือมันตายแล้วเนี่ย ร้านหนังสือญี่ปุ่นเนี่ยเขาปรับตัวอย่างไรให้แตกต่างแล้วอยู่รอดนะครับ หรือว่าพัฒนาสินค้าเพื่อลูกค้าจริงๆ ทำสินค้าที่ลูกค้าหนึ่งคนซื้อหนึ่งร้อยครั้งดีกว่าสินค้าที่ลูกค้าหนึ่งร้อยคนซื้อแค่ครั้งเดียว ต่างกันยังไงนะครับ มีหลายเรื่องมากเลย นี่ผมดึงหัวข้อมาเนาะ ซึ่งวันนี้ผมน่าจะเอามาเล่าได้ประมาณสักสองตอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำ Podcast อีกตอนนึง อาจจะเล่าได้สักหนึ่งหรือสองตอน ถ้าไม่พอจะทำเป็นสามตอน เดี๋ยวลองดู แต่ที่แน่ๆไม่เล่าหมดนะครับ เก็บบางส่วนไว้บ้าง ต่อให้ผมเล่า ผมจะไม่เฉลย เวิร์กช็อปที่อาจารย์เกตให้ไว้ในแต่ละตอน ซึ่งมันคือ Secret Sauce เลย มันคือแบบ เคล็ดลับความสำเร็จของหนังสือเล่มนี้เลยที่อ่านแล้วรู้สึกแบบ เออ อ่านจบนอกจากเพลินแล้วมันรู้สึกว่ามันถูกกระตุกให้เราคิดนะครับ Product การเล่า story นะครับ เครื่องปิ้งขนมปังที่แพงกว่าแบรนด์อื่น แปด เท่าแต่ขายได้กว่า หนึ่งแสน เครื่อง เมื่อธุรกิจอิ่มตัวจะมองหาลูกค้าใหม่ได้อย่างไร บริษัทคลังสินค้าที่โดนเจ้าใหญ่ลดราคาตี เมื่อถูกคู่แข่งเลียนแบบทำยังไงถึงจะช่วยกันให้อุตสาหกรรมเติบโตนะครับ หรือว่าเติบโตอย่างไรให้ผู้อื่นเติบโตด้วยนะครับ สุดท้ายครับ แยกให้ออกว่าสิ่งใดควรเปลี่ยน สิ่งใดควรรักษา กับกรณีศึกษาร้านขนมญี่ปุ่น ห้าร้อย ปี ห้าร้อย ปีนะครับ เป็นร้านขนมญี่ปุ่นที่ผู้บริหารท่านหนึ่งของ Hermes เนี่ย ซึ่ง Hermes เป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับ บอกว่านี่คือหนึ่งในแบรนด์ที่เป็นคู่แข่งเขา เพราะว่ามีประวัติมาอย่างยาวนานมาก น่าสนใจมากนะครับ จริงๆ อ่านเล่มนี้ก่อนนอน รับรองว่าคุณจะหลับฝันดี อธิบายอย่างเงี้ย ดีกว่าคุณเล่น Twitter เล่น Facebook มหาศาลเลยนะครับ อ่ะ วันนี้จะลองเอามาเล่าบาง case study แล้วกันนะครับ เล่าประกอบด้วย ขอเล่าในเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจนะครับ ทุกคนคิดว่าเราเริ่มต้นทำธุรกิจเพราะอะไรครับ บางคนก็บอกว่ามันเริ่มจาก passion ไงพี่ มันเริ่มต้นจากกระแส บางคนบอกว่าอยากจะรวย แท้จริงแล้วจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจคือการแก้ปัญหาให้กับผู้คน อันนี้คือสิ่งที่เป็นแก่นของบทที่หนึ่งนะครับ เรามาดูตัวอย่างกัน อาจารย์เกตเล่าว่าเขาเริ่มต้นจากว่ามีนักศึกษาเนี่ยเดินเข้ามาถามเขาว่า เอ่อ อาจารย์ครับ ผมขายคองแครงทอด ก็อยากจะมาปรึกษาอาจารย์ครับว่าทำยังไงถึงจะขายได้ขายดี ตอนนี้มีแต่คนรู้จักมาซื้อ ไม่มีคนอื่นๆที่ไม่รู้จักผมเข้ามาซื้อเลย อาจารย์เกตถามว่าแล้วคองแครงเรามันดียังไง มันเจ๋งตรงไหนอ่ะ ก็โฮมเมดครับ อร่อย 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 อร่อยมั้ง เราก็ไม่รู้ว่าของเราอร่อยหรือเปล่าเนาะ อาจารย์เกตทักไปต่อครับว่าทำไมต้องกินคองแครงทอดล่ะ ทำไมไม่ไปซื้อคางกุ้ง ทำไมไม่ไปซื้อขาไก่ ไม่ซื้อขนมกินน่ะ นักศึกษาตอบมาว่า อาจารย์ครับ ผมขายคองแครงทอดนะครับ อาจารย์ก็น่าจะมาบอกผมว่า ผมควรจะปรับแพคเกจจิ้งยังไง ออกแบบโลโก้ยังไง ตั้งชื่อแบรนด์ยังไง ทำยังไงให้มันเตะตาลูกค้า ไม่ใช่เหรอครับ มันก็เป็นวิชาการตลาดไม่ใช่เหรอครับอาจารย์ อาจารย์เกตบอกว่าก่อนจะตอบเรื่องนี้ เธอลองมาฟังนิทานเรื่องนี้ที่เป็นชีวิตจริงของธุรกิจหนึ่ง และอาจารย์ก็เข้าเรื่องนะครับว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีงานเทศกาลต่างๆเกิดขึ้นเป็นประจำอย่างมากมาย ถ้าเทียบในเมืองไทยก็คงจะมีงานลอยกระทงสงกรานต์ตรุษจีนศาสตร์จีน งานแห่บุญบั้งไฟพญานาคอะไรก็ตามแต่มีเกิดขึ้นบ่อยมาก ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งแล้วกันที่ชื่นชอบกับงานเทศกาลนะครับ ทีนี้ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าคุณยูโกะคาโต้ คุณยูโกะคาโต้นี่ก็ชอบงานเทศกาล คือส่วนตัวเนี่ยชอบไปเที่ยวชอบงานเทศกาลรู้สึกว่ามันมีความสุขเวลาไปร่วมงาน จนวันหนึ่งเนี่ยคุณพ่อของคุณยูโกะเนี่ยซึ่งเป็นกรรมการจัดงานเทศกาลประจำเมือง ก็มาขอว่าลูกลูกออกแบบโพสโปสเตอร์ประจำงานให้กับพ่อหน่อย คุณยูโกะก็ออกแบบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยออกแล้วมันมีความสุขจังเลยรู้สึกว่ามีส่วนร่วมในการสร้างความสุขให้กับผู้คนนะครับ จนกระทั่งปี สองพันสิบเอ็ด ปีนั้นเกิดสึนามิครับ โอ้โห สภาพแวดล้อมบ้านเมืองเสียหายไปอย่างมากนะครับ หลังจากสึนามิเนี่ยห้าเดือนหลังจากนั้นเนี่ย ชาวเมืองอาโอโมรินะครับ ก็กลับมาจัดเทศกาลเหมือนเดิมนะครับ ชื่อว่าเทศกาลงานโคมเนบุตะ ซึ่งคุณคาโต้เองก็ไปร่วมงาน ข้อข้อแรกที่คุณคาโต้สังเกตก็คือ โอ้โห นักท่องเที่ยวหายไปเพียบเลย นักท่องเที่ยวไม่มาแล้วอะนักท่องเที่ยวกลัว ตอนที่เกิดสึนามินะครับ แต่ผู้คนในเมืองเนี่ยเริ่มมีกำลังใจ มีกระจิตกระใจมา ร้องรำทำเพลงนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คุณคาโต้บอกว่างานเทศกาลมันทำให้ผู้คนมีความสุข มีพลังอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอยากจะ เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสร้างพลังให้กับผู้คนชุมชน แล้วคุณคาโต้ก็เลยนั่งสังเกตครับว่าเอ๊ะเทศกาลทุกเทศกาลเนี่ยมันจะมีปัญหาหนึ่งคล้ายๆกันเลยนะ ปัญหาแรกก็คือขาดคนนะครับ ขาดคนมาเที่ยวงาน ขาดคนมาช่วยงาน ข้อที่สองก็คือขาดทุน หาสปอนเซอร์ยากจังเลยนะครับ ไม่มีงบประมาณ ข้อที่สามก็คือขาดไอเดียในการจัดงานนึกอะไรไม่ออก อยากได้อะไรใหม่ๆ ไอเดียแปลกๆใหม่ๆ เพื่อจะกระตุ้นให้คนมาร่วมงานมากขึ้น ว่าแล้วคุณคาโต้ก็เลยตั้งบริษัทเลยครับ ชื่อว่าโอมัตสึริเจแปน โดยมีปณิธานเลยนะครับ ว่าจะทำให้ญี่ปุ่นคึกคักด้วยงานเทศกาลให้ได้ เขามีเป้าหมายเลยว่าเขาจะทำให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับงานเทศกาล ไม่ว่าจะเป็นแขกร่วมงานคนในท้องถิ่นบริษัทสปอนเซอร์ทุกคน หรือเราเรียกว่า stakeholder นะครับ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีความสุข นี่คือความฝันที่เธออยากจะสร้าง โดยเธอเริ่มต้นตั้งบริษัทด้วยคนเพียงคนเดียวก็คือตัวเธอเอง และก็เงิน สามแสน บาท เป็นเงินเก็บ ก้อนสุดท้ายของพ่อเธอเลยนะครับ เอามาตั้งต้นบริษัท แล้วคาโต้ก็เริ่มเรียนรู้ว่าบริษัทเอกชนจำนวนมากเนี่ยอยากจะไปเป็นสปอนเซอร์นะตามงานต่างๆเนี่ยเขามีงบ แต่เขาไม่รู้ว่างานจะจัดที่ไหนจัดเมื่อไหร่ มีจุดเด่นอย่างไร แปลว่าฝั่งสปอนเซอร์เนี่ยมีเงินนะ แต่ไม่รู้ว่าจะหาผู้จัดงานที่ไหน ในขณะที่ฝั่งผู้จัดงานเนี่ยก็มองหาเงินเงินทุนนะครับ มองหาไอเดีย มองหาคน คาโต้ไม่ได้เป็นคนจัดงาน คาโต้วางตำแหน่งตัวเองเป็นคนกลาง ในการช่วยประสานคนจัดงานนะครับ ให้มาเจอนายทุน ช่วยคิดไอเดียให้กับคนจัดงานให้ได้ไอเดียที่หลากหลาย เป็นคนกลางในการช่วยหาคนโปรโมทงานมาร่วมงาน พูดง่ายๆว่าเหมือนกับคาโต้เป็นเอเจนต์นะครับ เป็นคนกลาง เป็นที่ปรึกษาที่ลงไปทำงานด้วยในการแก้ไขปัญหาให้กับธุรกิจการจัดงานนี้ โดยเริ่มต้นนะครับ คาโต้ก็ไปช่วยจัดงานเทศกาลฮาโลวีน เดิมทีงานเลี้ยงงานเล็กๆ มีคนพันคนนะครับ คาโต้เข้าไปช่วยคิดมีคนเพิ่มมาร่วมงานนี้นะครับ เพิ่มขึ้น สิบหก เท่า จากพันคนกลายไปเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน คน หรืออีกงานหนึ่งนะครับ เทศกาลงานปลาซัมมะแห่งเมกุโระนะครับ จัดขึ้นทุกๆเดือนกันยาจัดมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ ปกติแล้วก็มีคนประมาณ สามพัน คนมาช่วยนะครับ ช่วงหลังเนี่ยเริ่ม เริ่มจัดงานเริ่มไม่มีคนมาแล้ว รัฐบาลญี่ปุ่นเข้มงวดเรื่องความปลอดภัย ก็ต้องมีทั้งรอปอภ.
จัดแล้วไม่ค่อยคุ้มแบบพูดง่ายๆนะครับ งานนี้ซึ่งจัดมา ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยกำลังจะล้มหายตายจากไปจาก ญี่ปุ่นเลย โอมัตสึริเจแปนก็เลยเข้ามากอบกู้เหมือนซูเปอร์ฮีโร่ไหมเข้ามากอบกู้งานนี้นะครับ โดยข้อที่หนึ่ง ไปช่วยหาสปอนเซอร์ให้นะครับเขาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยงานแบบนี้ใครน่าจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้เขาได้บ้างก็พบสองบริษัทนะครับ บริษัทแรก ชื่อบริษัทนากาทานิเอ็นนะครับเป็นผู้ผลิตผงโรยข้าว เขามองว่าผงโรยข้าวเนี่ยเหมาะกับงานนี้แหละ งานนี้คนแบบมาซื้อปลา กินผงโรยข้าวผสมปลาอร่อยแน่นอน ออกเป็นไอเดียว่า งั้นเอาสปอนเซอร์เนี่ยมาออกเป็น food truck ขายผงโรยข้าว และระหว่างที่ผู้คนมาซื้อเนี่ยทำ survey นะครับ survey เนี่ยเขาสามารถเก็บข้อมูลลูกค้านะครับทำแบบสอบถาม หนึ่งร้อย ฉบับได้ใน หนึ่ง ชั่วโมง แปลว่านอกจากจะจ่ายเงินสปอนเซอร์แล้วเนี่ย ฝั่งสปอนเซอร์เนี่ยได้รายได้จากการขาย เผลอๆจะครอบคลุมค่าสปอนเซอร์ไปแล้ว สอง ได้ข้อมูลนะครับ ซึ่งการจ้างทำ survey ปกติมันใช้เงินจำนวนมาก นี่ได้แค่ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง แถมเห็นกลุ่มเป้าหมายกับตาเลยว่าชอบไม่ชอบเป็นอย่างไรบ้าง บริษัทที่สองที่มาจ่ายสปอนเซอร์ก็เป็นบริษัทเครื่องดื่มที่ต้องการจะทดสอบตลาด ต้องบอกก่อนว่าการทดสอบตลาดหรือว่า market testing เนี่ยมันต้องเลือก focus group ปกติต้องจ่ายเอเจนซี่เนี่ยใช้เงินหลักหมื่นหลักแสน บางทีหลักล้านเลยนะ แต่นี้จ่ายสปอนเซอร์คือมีคน exposure กับงานเนี่ยแถมได้ทดสอบตลาดและได้ feedback real time วันเดียวได้ focus group ครบคุ้มกลับไป ปรากฏว่างานนี้ที่โอมัสริเจแปนช่วยเนี่ยครับเขาได้เงินมาก้อนหนึ่งเขาเอาเงินกลับไปมอบให้ผู้จัดงาน เพื่อให้ผู้จัดงานมีกำลังใจในการจัดงานต่อได้ คาโต้ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ พอเป็นยุคสมัยของ ไอ ที คาโต้บอกงั้นเดี๋ยวเราเปิดแพลตฟอร์มชื่อว่า Omatsuri Japan Leaders นะครับ เป็นแพลตฟอร์มสำหรับผู้จัดงานทั่วประเทศ เขามองเห็นปัญหาว่าผู้จัดงานส่วนใหญ่มีปัญหาอะไรบ้าง เขาเปิดแพลตฟอร์มว่า เช่น การจัดงานหนึ่งงานเนี่ยต้องวิ่งหาอุปกรณ์ครับ พวกเต็นท์ผ้าใบอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการจัดงาน ใช้เสร็จมันก็ต้องทิ้งหรือว่ามันต้องไปหาที่เช่าโกดัง เขาเอา listing ของอุปกรณ์มาไว้ในแพลตฟอร์มนี้ ใครจะจัดงานไม่ต้องซื้อเองมาเช่า เช่าจากคนที่ให้เช่านี่แหละทำที่คนให้คนที่มีของให้เช่าเนี่ยก็มีรายได้ระหว่างที่ไม่มีงานทำให้คนที่จะจัดงานก็ไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ใหม่ๆ เพราะว่าพวกนี้มันใช้ซ้ำได้นะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายทั้งสองฝ่าย โดย โอมัตสึริเจแปนเป็นคนกลาง เอาคนที่มีปัญหาสองคนมาเจอกัน แล้วใช้แพลตฟอร์มนี้ ช่วยในการแก้ปัญหา หรืออย่างรปภนะครับ พนักงานรักษาความปลอดภัย บางทีเนี่ยการจัดงานพวกนี้ต้องการพนักงานรักษาความปลอดภัยที่มีประสบการณ์บางอย่างเชี่ยวชาญ เขาก็เอา listing เขากรองให้เลยว่ามีบริษัทไหนบ้างที่เหมาะกับการดูแลรักษาความปลอดภัยของการจัดงาน เอาเข้ามาในแพลตฟอร์ม นอกจากนั้นครับ ปัญหาของการจัดงานก็คือ ผู้จัดงานเนี่ยเขาไม่ได้เก่ง artwork artwork หรอกครับเขาอยากจะมีโปสเตอร์แผ่นหนึ่งโปรโมทคนในเมือง คาโต้บอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำ template ไหมเรียกว่าเป็น artwork พื้นฐาน คุณมีงานอะไรคุณก็ใส่วันที่ชื่องงชื่องานเข้าไป แล้วคุณก็เอาไปใช้ได้เลย ไม่เสียเงิน แก้ปัญหาให้คนจัดงานเนี่ยสามารถประชาสัมพันธ์งาน ออกแบบโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์งานได้ด้วยเครื่องมือที่เขามีให้ในแพลตฟอร์ม สรุปว่าตัวแพลตฟอร์มของคุณคาโต้เนี่ยนะครับแก้ปัญหาสองส่วนก็คือ แก้ปัญหาคือเชื่อมระหว่างคนจัดงานกับบริษัทสปอนเซอร์ให้มาเจอกันในแพลตฟอร์มนี้ และข้อที่สอง เชื่อมระหว่างคนจัดงานเมืองหนึ่งกับคนจัดงานอีกเมืองหนึ่งนะครับ เช่นมีอุปกรณ์อะไรที่ใช้แล้วใช้ซ้ำเนี่ยใช้จบปุ๊บก็เอามาฝากไว้ในแพลตฟอร์ม อีกเมืองหนึ่งก็มา connect มาเรียนรู้มายืมไป ทำให้เกิดประสบการณ์เกิด community ขึ้นสำหรับคนจัดงานร่วมกัน อนาคตครับเขาว่าโอมัตสึริ Japan เนี่ยจะพัฒนาขึ้นไปอีก step หนึ่ง เห็นปัญหาแล้วว่าคนมาร่วมงานเนี่ยต้องมีการซื้อตั๋วเขาก็เลยจะทำระบบซื้อขายออนไลน์ รับจองทริปนะครับซื้อตั๋วเข้าร่วมงาน แล้วก็ทำเป็นแพลตฟอร์มขายของออนไลน์ไปด้วย จะเห็นได้ว่าในกรณีศึกษาของคุณคาโต้หรือว่าโอมัตสึริ Japan เนี่ยนะครับเขาเริ่มธุรกิจจากการแก้ปัญหา เขามองกลุ่มเป้าหมายชัดเจนเลยว่าคนที่จัดงานปัญหาคืออะไร และเขาคิดว่าตัวเขาจะเข้าไปแก้ปัญหานี้ได้ไหม แก้อย่างไร เขาไม่ได้เริ่มต้นจาก ไอ ที เขาไม่ได้เริ่มต้นจากออยากรวย อยากได้เงินนะครับ เขาเห็นปัญหาค่อนข้างชัดเจน เขาเห็นกลุ่มเป้าหมายที่มีปัญหาค่อนข้างชัดเจน และเขาเข้าไปค่อยๆแก้ปัญหาทีละข้อ ทีนี้ก็มาถึงการบ้านส่งท้ายครับของทุกๆบทนะครับ อาจารย์เกตก็จะมีเรียกว่าเป็นแบบฝึกหัดนะครับ ตอนที่เริ่มต้นบทเขาบอกว่านักศึกษาที่ขายครองแคลงทอดมาปรึกษานะครับว่าจะทำอย่างไรให้มันขายได้ขายดี อาจารย์เกตเลยชวนคิดว่า คุณคิดว่าครองแคลงทอดเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาให้กับใคร แล้วแก้ปัญหาอะไรนะครับ ซึ่งผมจะไม่เฉลยนะครับ ตามที่ผมสัญญาไว้ว่าคุณควรจะไปซื้อหนังสืออาจารย์เกตมาอ่าน แต่ผมอยากจะเอาประเด็นนี้มายกตัวอย่าง ในแต่ละธุรกิจให้ทุกคนฟังลองคิดตาม เช่นใน minted academy นะครับ ผมแก้ปัญหาอะไรให้กับใคร ลองช่วยผมคิดตามกันดูดีไหมครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ผมแก้ปัญหาให้กับคนที่เขาไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าไม่ชอบอ่านหนังสือ ซึ่งคนกลุ่มนี้เขาอยากได้ความรู้นะครับ แต่เขาอาจจะชอบเรียนรู้ผ่านการฟัง ผมก็เลยนำความรู้มาย่อยให้เข้าใจง่ายๆ ซึ่งคนส่วนใหญ่จะเป็นนักธุรกิจนะครับ หรือว่าเป็นผู้บริหารคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับการตลาดหรือเป็นเจ้าของธุรกิจ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สอง กลุ่มเป้าหมายอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเขาอยากจะทำเป็นและเขาไม่ได้อยากจะคิดเป็น กลุ่มแรกคืออยากจะคิดเป็น ผมก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ เอาความรู้ที่ฟังเนี่ยไปทำกับธุรกิจตัวเอง กลุ่มที่สองเนี่ยอยากจะใช้เครื่องมือซื้อ Facebook Ad เป็น ซื้อ Google Ad เป็น ปัญหาของเขาคืออะไรครับ เขาไม่ได้อยากใช้เครื่องมือเป็น ปัญหาของเขาคือเขาอยากจะเพิ่มยอดขาย หรือว่าขยายการตลาดให้กับบริษัทเขา แต่เขาไม่มีคน ไม่มีงบประมาณ ไม่มี ทีมงาน เพราะฉะนั้นเขาต้องลงมาทำด้วยตัวเอง กลุ่มนี้ เขาก็เข้ามาใน minted academy dot com มาสมัครซื้อคอร์สออนไลน์นะครับ บางคนก็เป็นเจ้าของนะครับ ธุรกิจขนาดเล็กเลย มาเรียนแล้วก็ไปทำเอง โห ยอดขายเติบโตหลายสิบเท่าเลยนะครับ บางคนเจ้าของนะครับ ก็ติดต่อมาเพื่อให้พนักงานเขา เขาอยากจะอบรมพนักงานเขา ซึ่งเขามีอยู่แล้วนะครับ ให้เขาเก่งขึ้น หรือพนักงานเดิมที่เขามีเนี่ยลาออกไป พอมีคนใหม่เข้ามา ไม่มีความรู้พื้นฐาน เขาก็ส่งเข้ามาแล้วก็เรียนในแพลตฟอร์มชื่อว่า minted academy แปลว่าตอนที่ผมออกแบบหลักสูตร minted academy ผมต้องคิดแล้วว่าผมกำลังจะแก้ปัญหาให้กับใคร ในหลักสูตรของ minted academy เนี่ย เช่นตัว Facebook Ad เนี่ยนะครับ ผมต้องทำสองเรื่องด้วยกันนะครับ ถ้าคุณไปเรียนที่อื่นๆ คนส่วนใหญ่จะสอนการใช้เครื่องมือใน Facebook เพื่อก่อให้เกิดยอดขายให้เกิดเป้าหมายทางการตลาดเป็นไปตามวัตถุประสงค์ แต่ของผมเนี่ยผมจะสอนที่แก่นก่อน วิธีการคิดทำความเข้าใจแพลตฟอร์ม Facebook ก่อนว่ามันมี logic มันมีแก่นอะไรบ้าง และสอนการใช้เครื่องมือด้วย ผมสอนสองอย่างเลยนะครับ เพราะปัญหาของคนที่มาปรึกษาก็คือใช้เครื่องมือเป็น แต่คิดไม่เป็น คำว่าคิดไม่เป็นก็คือไม่เข้าใจจริงๆว่า Facebook เดี๋ยวๆก็เปลี่ยนอัลกอริทึม ทำไมวางโครงสร้าง ad แบบนี้ แล้วมันได้ผลลัพธ์ไม่ดี ทำไมกลุ่มเป้าหมายหนึ่งต้องมีโฆษณาทั้งรูปแบบวิดีโอ carousel แล้วก็เป็นรูปเดี่ยว single image ทำไมอ่ะคุณมิ้น เขาสอนมาก็เลยจำจำมา ผมอธิบายออกมาเป็นแก่นวิธีคิดให้เข้าใจก่อน ดังนั้นในหลักสูตรของเราเนี่ย ผมจะสอนในส่วนของวิธีการคิดนะครับ เป็นสไลด์ เป็นผมพูด และก็จะมีวิธีการทำนะครับ เป็นผมพูด มีทีมงานเข้ามาช่วยสอนด้วยในหลายๆคลิป เพื่อจะแก้ปัญหาให้มันครบวงจร และนี่คือหนึ่งในตัวอย่างนะครับ ของการแก้ปัญหาให้กับผู้คน เมื่อใดก็ตามครับที่คุณมองเห็นปัญหา แล้วคุณเห็นว่ายังไม่มีใครเข้าไปแก้ไข และขนาดของปัญหามันใหญ่เพียงพอ เมื่อนั้นแหละครับ คือโอกาสในการสร้างธุรกิจใหม่ ที่ยิ่งใหญ่ให้กับธุรกิจคุณ วันนี้ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสกุลขอตัวไปก่อนนะครับ ตอนหน้าผมจะมาเล่าเรื่อง เขาทำอย่างไรถึงจะขายเครื่องปิ้งขนมปัง ให้แพงกว่าคู่แข่ง แปด เท่า แต่ขายดิบขายดีเพราะเทคนิคการสร้างเรื่องเล่า ติดตามกันได้ในตอนหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร เรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ